iPad Gen สิบ ไม่คุ้มจริงหรอ ทำไมหลาย ๆ คนถึงบอกว่าอันเนี้ยไม่น่าใช้เลยจ๋าลองมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแย่อย่างนั้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราให้ฟังค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ลดารีวิว แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ลดารีวิวด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราค่ะ อยู่ในมือจ๋าแล้วนะคะสำหรับตัว iPad Gen สิบ นะคะ iPad รุ่นล่าสุดอันนี้เลย ตัวนี้เนี่ยจ๋าว่าเป็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะมาก แล้วก็เป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยแหละ อันนี้คือไปอ่านไล่ตามคอมเมนต์ต่างๆ เพจนู่นเพจนี้รุ่นนี้พัฒนาขึ้นมาเนี่ยเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันเหมือนมันทำไม่สุดเนาะถ้าจะซื้อมามันเหมือนจะไม่คุ้มเลย วันนี้เนี่ยจ๋าลองใช้มาแล้วนะคะ มีหลายจุดที่จ๋าชอบนะ แล้วก็อาจจะยังมีข้อสังเกตอยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละข้อเลยค่ะมาเริ่มกันที่สิ่งที่ Apple เขาเปลี่ยนไปจากตัว iPad Gen เก้า ก่อนเลยนะคะ มองภายนอกเนาะ body ต่างๆ เหมือนถอดมาจาก Air ห้า เลยไหม ด้านหน้าปุ่ม Home ที่เคยมีหายไปแล้วอีก ทำให้หน้าจอเนี่ยขนาดมันกว้างมากขึ้นนะคะ คือขอบจอมันแคบลงเนาะ เราได้จอที่ขนาดใหญ่ขึ้นเป็น สิบจุดเก้า นิ้ว พอไม่มีปุ่ม Home นะคะ เปลี่ยนมาเป็น Touch ไอ ดี ที่อยู่ตรงปุ่ม Power ด้านบนแบบนี้ อยากจะเข้าก็สแกนนิ้วได้เลย รวมไปถึงลำโพงที่ถ้าเป็นของ Gen เก้า เนี่ยลำโพงจะมีแค่ด้านเดียวใช่ไหมคะ เวลาที่เราดูหนังดู entertainment ต่างๆ ก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเสียงมันเข้าฝั่งเดียวอะแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นลำโพงสเตอริโอแล้วนะคะ เวลาตั้งดูหนังโอ้เสียงมันก็จะเข้าสองทาง มันให้อรรถรสมันให้แบบความรู้สึกมันดูฟินกว่าเวลาที่เราจะดู entertainment ต่างๆ แล้วก็สิ่งที่ทุกคนแบบเรียกร้องมาจาก Apple กันมาแบบนานนับใช่ไหมคะ นี่ก็คือตัว Type C นั่นเอง ปกติจะเป็น Lightning เนาะสำหรับ iPad Gen สิบ ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับ iPad รุ่นอื่นๆ และเปลี่ยนมาเป็น Type C เรียบร้อย แล้วก็ในกล่องเขาให้มาเลยนะคะสำหรับสายชาร์จแบบ ซี ทู ซี นะคะ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะให้มา ยี่สิบ วัตต์นะคะ อันนี้เป็นสายถักนะคะ ก็จะรู้สึกว่าแบบมันเนียบมากขึ้นเนาะ กล้องหลังอันนี้ก็อัปเกรดใหม่นะคะ ถอดมาจาก Air ห้า เลยเนาะ ปกติแล้วเนี่ยของ iPad Gen เก้า นะ เราเวลาที่เราใช้กล้องหลังเนี่ย เราจะรู้สึกว่าถ่ายได้ แต่ภาพมันแบบไม่ค่อยชัดเลย แต่สำหรับรุ่นนี้นะคะ อัปเกรดมาใหม่แล้ว ให้ความละเอียดกล้องหลังมาที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเลย แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ หกสิบ เฟรมอ่ะก็อาจจะมีคำถามนะว่าปกติเขาใช้ iPad ถ่ายรูปกันได้หรอ เอาจริงๆ ถ้าเป็นน้องนักศึกษาหรือว่าใครที่อาจจะต้องทำสไลด์หรือว่าทำกราฟิกเนี้ยแต่ว่าถ้าเราสามารถหยิบ iPad ขึ้นมาแล้วสามารถถ่ายได้เลย เอามาใช้เขียนต่อได้หรือทำงานต่อได้เลย อันเนี้ยพอภาพมันชัดมากขึ้น เวลาทำงานต่อก็จะสะดวกมากขึ้นเนาะไม่จำเป็นต้องแบบโหเอา iPhone ถ่ายเอามือถือถ่ายแล้ว AirDrop กันมาหรือว่าส่งเป็น Drive กันมาเนี่ยอันนี้หยิบขึ้นมาถ่ายแล้วก็ทำงานต่อได้เลยค่ะ อุ้ยสวยอะ ส่วนกล้องหน้าอันนี้ที่เด็ดเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยกล้องเราจะอยู่ตรงกลางหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมคะ แนวตั้งเนาะ ตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งแล้วมาอยู่เป็นตรงกลางของแนวนอนแทน มันดีกับใครล่ะ มันดีกับหลายๆคนที่ต้องใช้ iPad ในการ con call อ่าปกติ con call แต่ก่อนทำไงคะโหเคสก็ตั้งไม่ค่อยจะได้อะเกิดยังไงดีตั้งแบบนี้แล้วกัน กล้องอยู่ด้านด้านซ้าย ตาก็จะเหล่ๆนิดนึงใช่ไหมคะ ตอนนี้กล้องมาอยู่ตรงกลางแล้ว พอตั้งกล้องอยากจะ con call ตาก็ดูไม่เหล่หน้าก็ตรงหน้าก็ชัดมากขึ้นค่ะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้ฟังก์ชัน Center Stage ได้นะคะ กล้องอยู่ตรงกลางอีก โอ้ขยับตัวไปไหนกล้องก็ขยับตาม ก็ได้ฟังก์ชันต่างๆ ครบเลยค่ะ ส่วนเรื่องประสิทธิภาพนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็อัปเกรดขึ้นมาตาม step อยู่แล้วแหละ อย่างรุ่นนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นชิปเซ็ตตัว เอ สิบสี่ Bionic แล้ว แล้วก็อัปเกรดเป็น Wi-Fi หก นะคะ รองรับ ห้าจี ในรุ่นที่เป็น cellular ส่วนบลูทูธเป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องเชื่อมต่อบลูทูธกับอุปกรณ์ต่างๆ มันก็จะลดการ delay ลงค่ะ และใน iPad Gen สิบ นะคะ อย่างที่จ๋าบอกไปว่าตัวเสียบเนี่ยมันเป็น USB-C แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อมต่ออะไรก็สามารถเสียบ Type C ได้เลย แต่ว่าถึงตรงนี้จะเป็น Type C แล้วก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังคงตามหลอกหลอนอยู่ นั่นก็คือ Apple Pencil Gen หนึ่ง นะคะจ๋าเคยพูดไปตั้งแต่ตอนที่แบบรีวิว iPad แบบรุ่นเก่าตอน Gen เก้า ก็ได้ว่า เฮ้ยพอมันเป็น Gen หนึ่งอะเราแอบกังวลมากเลยกับการที่จะต้องเสียบที่ตูดแบบนี้เรากลัวมันหัก แต่พออันนี้ก็ไม่ต้องเสียบที่ตูดแล้วแต่ลำบากกว่าเดิมอีกค่ะทุกคนค่ะ ด้วยความที่ Apple Pencil Gen หนึ่ง นะคะ มันเป็นตัว Lightning เนาะนี่เป็น Type C เสียบหากันไม่ได้ทำไงคะ มีตัวแปลงสิจ๊ะ เป็น dongle ที่เป็น Lightning to Type C และเสียบได้ไหมไม่ได้ อย่างที่ทุกคนเคยเห็นในเน็ตรีวิวกันเลยนะคะ ก็คือเหมือนปากกาแบบปากกาธนาคาร <laughs> มันจริงอ่ะ มันอย่างเงี้ย แล้วพอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถามว่าเขียนได้ไหมอ๋อบางคนอาจจะรู้สึกไงว่าเสียบสายก็ดีนี่คะจ๋าเพราะจะได้แบบว่าไม่หายปากกาไม่หายใช้ไปเลย แล้วเนี่ยลองลองอยู่เดี๋ยวอะไรหายรู้ไหมหัวจุก เดี๋ยวหัวจุกหาย แสดงว่าถ้าเราต้องการจะเชื่อมต่อหรือว่าต้องการจะชาร์จตัว Apple Pencil Gen หนึ่ง นะคะ เราจะต้องเสียบแบบนี้แบบครบเซตครบรูปแบบนี้เลย แต่ใช้งานไม่ได้ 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 <laughs> พอเชื่อมต่อเสร็จอะไรต่างๆเสร็จก็ใช้ตัวเป็น Apple Pencil Gen หนึ่ง คู่กับ iPad Gen สิบ แบบนี้ค่ะ แต่เอาจริงๆจ๋ารู้สึกว่าไอ้ที่มันแบบลำบากในการเสียบนู่นเสียบนี่อ่ะมันก็จะลำบากแค่ตอนที่เราจะเชื่อมต่อหรือว่าจะชาร์จนะคะ หลบๆอย่างนี้ไว้ก็ได้ มันก็จะไม่ยื่นๆมาเหมือน Gen เก้า คิดในแง่ดีก็คือมันไม่ต้องเสี่ยงว่าเฮ้ยปากกามันจะหักแบบกึกกักตรงนี้หรือเปล่า ชาร์จก็เก็บแบบนี้ รวมถึงถ้าเราเชื่อมต่อมันเสร็จชาร์จมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันไม่ต้องเสียบอย่างนี้ไว้ตลอด มันก็ถอดออก มันก็จะลำบากแค่ตอนที่เราจะเชื่อมต่อแล้วก็จะชาร์จเท่านั้นค่ะอ่ะแล้วก็จะมีคนถามอีกว่าเห็นเป็น Lightning แบบนี้เนี่ยเสียบชาร์จกับ iPhone ได้ไหมลองให้ดูจ๋าลองเข้า setting ให้ดูนะคะ แล้วก็ดูว่า Apple Pencil เนี่ยแบตมีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แม่ แม่มันได้ มันได้จ้าอ่า ถ้าใครที่ใช้เป็น Apple Pencil Gen หนึ่ง อยู่แล้วมีอยู่แล้วกับตัว iPad Gen เก่าอย่างเงี้ยเราจะเอามาใช้เลยกับตัว Gen สิบ มีสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องซื้อเพิ่ม ตัวแปลงของตัว Lightning to Type C นะคะ เพื่อที่จะสามารถใช้เสียบเพื่อเชื่อมต่อได้ เพื่อจะชาร์จได้เนาะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยมีเลย จะซื้อใหม่ตัว Apple Pencil Gen หนึ่ง ตอนนี้เขาก็มีแถมมาให้ในกล่องอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มค่ะ และถ้าคนที่ใช้ Apple Pencil Gen หนึ่ง แบบรุ่นซื้อมาก่อนหน้านี้เนี่ยสักพักแล้วเนี่ยเขาจะมีตัวอะแดปเตอร์แบบนี้แถมมาในกล่องมันคือเป็น Lightning to Lightning นะคะคำถามก็คือถ้าเราใช้เซตเนี้ยเสียบกันจะสามารถเชื่อมต่อ Apple Pencil Gen หนึ่ง กับ iPad Gen สิบ ได้ไหม คือถ้าเรารอไปแค่ไหนมันก็จะแบบเนี่ยหมุนวนอะไม่มาสักทีไม่ขึ้นให้ pair มันจะไม่สามารถเชื่อมต่อตัว Apple Pencil ได้ แต่ว่ามันสามารถชาร์จได้นะคะ เห็นปะนี่ก็ขึ้นชาร์จเหมือนกัน สรุปแล้วก็คือถ้าใครที่เคยมี Apple Pencil Gen หนึ่ง อยู่แล้วแบบสักพักของเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังจะต้องซื้อตัวหัวแปลงนะคะอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อที่จะใช้ในการเชื่อมต่อ Apple Pencil Gen หนึ่ง กับ iPad Gen สิบ ค่ะ ยังคงมีเจ้าหนูจำไม่นะคะ เด็กดื้อทั้งหลายยังคงส่งคำถามมาอีกนะคะว่า และถ้าเป็นคนมี Apple Pencil Gen สองอะแต่แบบอยากใช้กับ Apple อะไรอะอะไรนี่ใครเนี่ย iPad Gen สิบ ได้ไหมอืมลองให้ดู อยากรู้ถามมาไงแล้วดารีวิวอะเนาะก็ต้องลองให้ดู แกมันดูดได้ แกแต่มันไม่ได้เชื่อมต่อไง แกดูก่อนมันไม่ได้เชื่อมไง มันแค่ดูดเพราะมันเป็นแม่เหล็ก นอกจากว่าที่ตรงนี้มันมีกล้องเนาะแล้วมันติดแม่เหล็กได้เนี่ย แต่มันไม่ได้มี connector แบบที่เป็นจุดๆแค่ติดเป็นแม่เหล็กเฉยๆกับตัวเครื่อง ไม่ได้มีการเชื่อมต่อใดๆ แล้วก็พอเราพูดถึงเรื่องการใช้งานคู่กับ Apple Pencil Gen หนึ่ง นะคะ เวลาที่เราลองมาเขียนเนี่ย จากที่แบบลองใช้มาจริงๆเนาะ ถึงแม้ว่าจอของตัว iPad Gen สิบอาจจะมีการอัปเกรดขึ้นมาแหละ มันเป็นตัว Liquid Retina เนาะ เหมือนกับตัว Air ห้า แต่ feeling เวลาที่เราเขียนใจรู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงมันหนึบหนึบอะให้ความรู้สึกไม่ถูกคือเหมือนรู้สึกว่าปลายปากกามันไม่ได้ติดจอเหมือนเราเขียนกระดาษอะอันนี้มันเกิดขึ้นมาด้วยความที่รุ่นนี้นะคะ ตัวจอข้างในถึงแม้จะเป็นตัว Liquid Retina แล้วเนี่ย แต่จอเขามันไม่ได้เหมือนกับ Air ห้า แบบเป๊ะๆขนาดนั้น เพราะว่ามันยังมีช่องว่างระหว่างตัวกระจกข้างบนกับตัว panel จอข้างในอยู่ มันเหมือนแบบมี gap ซึ่งตรงนี้แหละแต่ว่ามันเลยทำให้เกิดความเหมือนหน่วงหน่วงกันนิดนึง แต่ถ้าใครไม่ได้แบบไปลองใช้หรือว่าไม่ได้ใช้บ่อยๆ มากกับตัว Pro หรือตัว Air ห้า นะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกต่าง แต่สำหรับใครที่กะว่ารุ่นนี้เนี่ยถูกใจทุกอย่างเลยกะว่าจะเอาไปใช้งานแบบวาดเขียนแบบจริงจังรับงานวาดรูปเยอะๆ หรือว่างานอะไรก็ตามที่ต้องมีเรื่องของการแบบดูความตรงของสีอะไรเงี้ย อันนี้ต้องแบบติดนิดนึงนะคะ ก็คือมาตรฐานสีของรุ่นที่เป็น iPad Gen สิบ เนี่ยยังเป็นตัว เอส อาร์ จี บี อยู่เนาะ ไม่ได้เป็นเหมือนกับ Air ห้า นะคะ ที่ตรงนั้นมาตรฐานสีของเขาจะเป็นตัว ดี ซี ไอ พี สาม ความชัดความสีตรง หรือความงานที่เป็นมืออาชีพเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นรุ่นที่เป็น Air ห้า ขึ้นไปก็อาจจะเหมาะมากกว่าค่ะ แล้วก็ใครที่หวังว่าเออเป็น iPad Gen สิบ แล้วเนาะเป็น iPad รุ่นใหม่แล้วมี iPad โอ เอส อันใหม่แล้ว น่าจะใช้ฟีเจอร์ที่แบบหลายๆคนพูดถึงกันก็คือ Stage Manager ได้หรือเปล่า ลองมาแล้วนะคะ ไม่ได้นะ รุ่นนี้ยังไม่รองรับนะคะ แล้วก็ในเว็บที่เขาขายเนี่ยเขาก็บอกเลยว่ารุ่นนี้ยังไม่ได้รองรับฟีเจอร์ Stage Manager ค่ะ สุดท้ายก็คือเรื่องของราคานะคะ ถ้าเทียบกับ Gen เก้า ตอนที่เปิดตัวนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเราเข้าไปดูในเว็บ Apple ตอนนี้เนี่ยก็คือราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และขึ้นมา หนึ่งพัน ราคามันขึ้นมาแบบ หกพัน เลยนะอะถ้าเทียบราคาตอนนี้อ่ะ ห้าพัน เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินเข้ามาก็ส่วนหนึ่งแหละ แต่แต่ว่าราคาจากอเมริกาเองก็ขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ตัวเริ่มต้นเนี่ยให้ความจุมาที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ด้วย ซึ่งในมุมจ๋าเองจ๋าก็บอกหกสิบสี่สำหรับยุคตอนนี้ได้ถ่ายคลิปเป็นตัว โฟร์ เค อีก ก็ค่อนข้างจะน้อยเหมือนกันเนาะ ถ้าใครที่กะว่าจะใช้ iPad ซื้อมาเครื่องนึงแล้วก็กะจะใช้ยาวๆ หกสิบสี่ก็อาจจะน้อยไป พอเราจะเอาความจุที่มันเพิ่มขึ้นมา ราคาก็จะกระโดดขึ้นไปอีก ซึ่งความจุของรุ่นนี้เนี่ยมีมาให้เลือก สอง แบบนะคะ ก็คือ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เพราะฉะนั้นราคาก็จะกระโดดขึ้นไปอีก แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมานะคะ ก็มาพร้อมกับ accessory อันแรกนะคะ อย่างที่รู้กันเลยก็คือที่พูดไปแล้ว Apple Pencil Gen หนึ่ง นะคะ ใครที่ยังไม่เคยมีมาก่อนต้องซื้อใหม่เนี่ยราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทแล้วนะ แปะไว้ก่อนหนึ่งอย่าง นี่นะคะ iPad Folio ที่เขาจะทำสีให้มาแบบคู่ไปกับตัว iPad แต่ละสีของเรา อันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ Folio ตั้งได้แบบนี้ อีกอย่างหนึ่งคือตัว Magic Keyboard Folio นะคะ อันนี้คือ Product ใหม่เลยที่ใช้สำหรับ iPad Gen สิบ อันนี้ถ้าเราแบบติดทุกอย่างและใช้งานแบบเต็มระบบอะแต่ว่ามันจะให้ feel เหมือน Magic Keyboard ของ iPad Pro เลย เพราะว่ามี Trackpad ด้วย ใช้ Trackpad ได้ ใช้ตัว function key ด้านบนได้ เวลาพิมพ์งานลองแล้ว ในมุมจ๋าจะรู้สึกว่า feeling โอเคเลยนะ แบบการพิมพ์ต่างๆ สัมผัส ตัว function key ข้างบนอย่างเงี้ยก็จะเหมือนกับของ MacBook ก่อนที่จะเป็นตัว Touch Bar เนาะก็จะเป็น function key แบบนี้เหมือนกันอะเพิ่มแสงเพิ่มเสียงต่างๆ ล็อกหน้าจอก็ได้นะคะอะไรเงี้ยกดได้หมดเลย แต่จ๋าก็ยังมีข้อสังเกตอยู่นะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องสี คือมันเป็นสีขาวอะเวลาที่เราทำงานพิมพ์งานไหนจะถูถูมันมันอาจจะเหลืองมันอาจจะเปื้อนได้ แล้วมันก็ไม่ได้มีตัวเลือกสีอื่นให้เราเลือกด้วยนะคะ รวมไปถึงอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็โอเค ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากใช้งานครบๆอ่ะ เออ แล้วก็อยากได้ความเป็นแบรนด์ Apple อ่ะ ก็ยอมได้จัดได้ ด้านหลังก็กางได้นะคะ ปรับองศาต่างๆได้เนาะ รวมไปถึงพอเราอยากจะใช้แค่ตัวแบบอันนี้อย่างเดียว ถือแบบนี้ก็ได้ หรือว่าถอดมาแล้วพลิกเอาแบบด้านแป้นเข้าข้างในอย่างนี้ เนี่ย นะมือเราก็จะไม่โดนคีย์บอร์ดแล้ว มันก็จะเป็นเหมือนแค่เคสเฉยๆแบบนี้ มันดู firm มันดูใช้งานง่ายดูทน ก็แลกกันมาเนาะ ลองไปเลือกใช้กันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แบบไล่หลาย ๆ เรื่องที่จ๋าไปลองมาเนาะสำหรับตัวจ๋าเองอะที่จ๋าชอบนะจ๋าชอบคือดีไซน์ที่มันแบบเป็นแบบใหม่แล้วเนาะไม่มีปุ่ม home แล้วรวมไปถึงสีสันที่แบบสดใส เห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นตัว iPad Gen สิบ และอย่างถัดมาก็คือกล้องนะคะ ที่สำหรับใครที่คอนคอกล้องมาอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยเวลาตั้งมันสะดวกขึ้นตาเราไม่ไม่เหล่แล้วจากก็เลยคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับใครที่เห็นดีไซน์มันเปลี่ยนอะสีมันเปลี่ยนอะชอบจังเลยอยากได้รุ่นใหม่ซื้อมาแล้วกะใช้ยาวๆ อันเนี้ยน่าสนใจนะคะ รวมไปถึงสาย entertainment ด้วยที่ชอบเป็นลำโพงสเตอริโอแล้วเนี่ยรุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าลำโพงฝั่งเดียวแบบของ Gen เก้า ฉันก็ไม่ติดนะดีไซน์แบบเก่าก็ไม่ติด iPad Gen เก้า แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นะคะสำหรับการใช้งานพื้นฐานต่างๆเนี่ยใช้ได้เลย แล้วก็ยังมีขายอยู่ใน Apple Store ด้วยก็สามารถไปเลือกดูได้ว่าเออแบบไหนเหมาะกับเราเหมาะกับงบประมาณและการใช้งานของเราค่ะ ยังไงก็ลองดูนะคะ พิจารณากันดูแล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่า พอฟังแล้วเนี่ยให้ดูการใช้งานต่างๆ แล้ว รู้สึกว่ายังชอบไหมหรือไม่ชอบ ตัดสินใจว่าจะซื้อไม่ซื้อยังไง หรือว่าใครลองกดซื้อไปแล้วเนี่ยใช้งานแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันได้ป้ายยากันได้ชอบไม่ชอบตรงไหนนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าอยากให้เราลองอะไรให้ดูอีกเนี่ยก็บอกกันได้เลยเพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมาลดารีวิวค่ะ